สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะมาทุกคนนะครับมา ถอดสวิตช์ ปรับเบาะนะครับผม ทำไมต้องถอดนะครับทำไมต้องถอดเพราะว่าตัวสวิตช์เนี่ย มัน ทำงานไม่ครบนะครับเช่นว่า กดขึ้นลงได้นะครับ กดถอยหลังได้นะครับแต่ว่ากด เลื่อนกดมาข้างหน้านะครับมันไม่มานะครับผม ตัวมอเตอร์นะครับถ้ากดขึ้นลงได้นะครับ มันยังไม่พังนะครับมันยังทำงานได้อยู่นะครับแต่ว่า ตัว สวิตช์ ตรงนี้นะครับมันอาจจะสกปรกนะครับแล้วก็มีพวก เขม่ามีพวกตะกันนะครับมันทำให้ ตัวสวิตช์มันไม่ทำงานนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะแกะตัวสวิตช์เนี่ยออกมาทำความสะอาดนะครับ โดยใช้เครื่องมือแค่ ไม่กี่ตัวนะครับมีไขควง ปากแบนนะครับไขควงแฉกแล้วก็ มีโซแนกนะครับแล้วก็คลีนเนอร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะต้องถอดยังไงนะครับต้องบอกก่อนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็น มิตซูบิชิปาเจโร่นะครับ ปี 12-13 นะครับนี่ก็10 ปีแล้วนะครับผม ตัวนี้ครับผมเคยแกะมาแล้วนะครับรอบหนึ่งเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับก็จะ มีร่องรอยการแกะอยู่นะครับนิดหน่อยนะครับผม ก็ครั้งนั้นก็ฉีด ทำความสะอาดครับก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับอาการเหมือนเดิม แต่ว่าครั้งนี้นะครับก็ จะลองแกะมาทำความสะอาดดูก่อนนะครับ อาจจะสกปรกหรือไม่ก็ตัว สวิตช์มันเสียนะครับผมยังไงก็จะลองถอดออกมาดูนะฮะถ้าเสียก็เอาไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับสำหรับคนไหนนะครับที่แกะไม่เป็นก็เอาไปที่ศูนย์บริการได้นะครับผมหรือว่าจะร้าน ซ่อมรถทั่วไปก็ทำได้นะครับแต่สำหรับคนที่ ทำเองได้นะครับทำเองเป็นก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมหรือว่าอยากจะลองทำดูนะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับการถอดตัวนี้ออกมานะครับผมอ่ะ พูดแล้วก็เดี๋ยวเรามาถอดเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับผมเราจะต้องถอดนะครับ ถอดสกรูตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้นะฮะ หนึ่งตัวนะครับเราถอดออกมาเลยครับผม ถอดสกรูด้านหลังออกแล้วนะครับผมแล้วก็ถอด แล้วก็ แกะตัวนี้ออกมานะครับแกะง่ายๆนะครับผมก็ ใช้ไขควงปากแบนนะครับงัดออกมาได้เลยนะครับผม จากนั้นก็ถอดตัวนี้ออกมาได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ที่ใช้ปรับ พนักพิงนะครับ หน้าหลังนะครับผม ตัวนี้จะเป็น เบาะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ แล้วก็ยกขึ้นยกลงนะครับ ตรงตัวนี้นะ เห็นว่าค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับ จากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ถอด สลัก ตัวสีขาวนี้ออกนะครับผม อันนี้มันหักอยู่ก่อนแล้วนะครับ จากที่ผมเคยแกะรอบที่แล้วนะครับผม นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดปกติเนี่ยมันจะ เป็นชิ้นเดียวอย่างนี้นะครับ อันนี้มันหักแต่ไม่เป็นไรครับ เวลาใส่มันก็ล็อกได้เหมือนเดิม จากนั้นนะครับเราก็ถอด ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ออกนะครับ เราก็ ใช้นิ้วนะครับ ดันแล้วก็ค่อยๆแกะออกมานะครับผม เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับ เราก็ถอด ชุดนี้ออกมานะครับผม การถอดก็ไม่ยาก มันจะมีสลักอยู่3ตัวนะครับ 1 2 3ไว้ยึดไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะค่อยๆ งัดมันออกมา หรือจะงัดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆแทงเข้าไป ง่ายๆนะครับ แกะไม่ยากตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะแกะตัว ชุดแผงสวิตช์นี้ออกมานะครับผม ตัวนี้จะเป็นครอบของมันนะครับ มันจะมีสลักอยู่ 1 2 3 4 ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็เอา ไขควงนะครับ ค่อยๆจิ้ม งัดมันออกมานะครับ หรือจะจิ้มไปข้างๆนี้ก็ได้นะครับผม ค่อยงัดมันออกมา เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ดูครับเพื่อนๆสกปรกมากเลยนะครับ มีคราบฝุ่นคราบตะกรันนะครับ เยอะเลยนะฮะ เห็นไหมครับ สกปรกครับ เราต้องถอดออกมาล้างนะครับ ถ้ามันใช้งานไม่ได้เนี่ยเราก็ถอดแกะมาทำความสะอาดนะครับผม ตัวนี้ด้วยเห็นไหมครับ มีตะคราบ มันจะเห็นคราบ น้ำมันดำๆนะครับคราบสกปรกนะครับไหลออกไปเลยนะฮะ ดำมากเลยนะครับผมสกปรกสุดๆ ฉีดไปเลยครับฉีดล้างไปเลย เมื่อฉีดโซแนกทำ ล้างคราบตะกันออกไปหมดแล้วนะครับผม เพื่อนๆก็ใช้ตัว cleaner นะครับ WD-40 นะครับฉีด ล้างโซแนกออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จากนั้นก็ รอให้มันแห้งสัก 1-2 ชั่วโมงนะครับก็เอามาประกอบกับที่เดิม นะครับ โอเคจากนั้นก็ใช้ผ้าซับให้แห้งนะครับแล้วก็ไปนำไปผึ่ง แดดผึ่งลมนะครับสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับก็นำมาประกอบกับที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกลับคืนกันครับผม วิธีการประกอบกลับคืนนะครับเราต้องดูว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนด้วยนะครับผม ใส่เข้าไปเลย ให้มันลงล็อกเท่านั้นเองนะครับเสร็จเรียบร้อยครับง่ายๆครับจากนั้นก็ ใส่ตัวที่เราถอดมาเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวล็อกครับ พอดีเคยถอดเมื่อคราวที่แล้วนะครับมันก็ หักไปนะครับแต่ไม่เป็นไร โอเค นะครับกลับมาใช้ได้ปกตินะครับผมจากที่ ตอนแรกนะครับมันเลื่อนมาข้างหน้าไม่ได้เห็นไหมครับตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติ โอเค ตัวอย่างใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ แล้วก็ประกอบกลับคืนนะครับ จากนั้นก็ ใส่สกรูนะครับที่เราถอด ตัวนี้ออกมานะครับก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำความสะอาด ตัวสวิตช์ปรับเบาะนะครับผมรถรุ่นอื่นก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับน่าจะเหมือนกันนะครับวิธีการ ทำความสะอาดนะครับผม ถ้าเกิดมันไม่ทำงานเลยทุกตัวนะครับก็แสดงว่าตัวมอเตอร์เนี่ยมีปัญหานะครับผมแต่ตัวมอเตอร์เดี๋ยวผมบอกไว้เลยว่า มัน พังยากมากนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นที่ตัว สวิตช์ตัวนี้นะครับพวกแผงวงจรอะไรพวกนี้มันสกปรกนะครับผมแล้วก็ เราก็ถอดมาทำความสะอาดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับผมทุกคันก็น่าจะถอดลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับผม สำหรับท่านที่ใช้ มิตซูบิชิ Triton นะครับหรือว่า มิตซูบิชิ ปาเจโร่ นะครับก็ ถอดทำความสะอาดได้แบบนี้เลยนะครับผมง่ายๆครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ